โรงพยาบาลฤทธา ที่เรากำลังสร้างอยู่ตอนนี้ ออกข่าวแล้วเลยครับ ดำเนินงานมา โดยคณะกรรมการ ของชาวจังหวัดอุดรธานี แล้วก็ ประชาชนในท้องถิ่น จากการดำเนินงานมา เป็นเวลาทั้งสิ้น ใช้ ใช้ทุนทรัพย์ใช้ทุนทรัพย์ในการก่อสร้าง เบ็ดเสร็จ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 ออกมาเลยนะอ่าล่ะ ขออนุญาตนั่นแหละ แบบนั้นแหละครับออกมาในเอกสารครับ แล้วมีปัญหาในเรื่องของทุน ทุนที่จะสร้างเข้าใจไหม ล่าสุด ได้เอาบรรษัทเข้ามาวะ เอาบรรษัทเข้ามานะ บันก็คือ รอเรือบอยไม้รอเรือรอเรือบรรษัทชาวต่างชาติแต่เป็นคนไทย เข้าใจไหมเขามาลงทุนนี่เลย นะ เดี๋ยวผมจะได้แซ่ไปแล้วเนี่ยให้ท่านสกลนคร เบิ้งเอาเอกสารออกมาเลยนะ เอาละ